แม่กำปอง
กำปอง มองตอนไร
แม่กำปองอยู่จังหวัดอะไร
มองเลยไม่รู้
โอ้ อยากไปก็ต้องรู้ข้อมูลสิครับว่ามันจังหวัดอะไร
ไม่อยากไปไม่ได้อยากไป
มีใครรู้มั้งแม่กำปองอยู่จังหวัดอะไร อย่าแกว่ง คนก็เวียนหัว แต่งชุดดอยด้วยนะ มีเสื้อคู่ด้วย
ว่าหนู
เสื้อคู่อยู่ไหนเสื้อคู่อยู่ไหนคะ
ไม่รู้
อึดอัดนะ
เชียงใหม่ เขาบอกว่าเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่แม่กำปองอยู่เชียงใหม่ แม่กำปองนะเจ้าแม่กำปองนะเจ้า
โอ้ยเหนียวตัวอยู่หรือเปล่าอาบน้ำไม่เรียกเนี่ย
อะ
ไม่หวยซะแล้ว
เชียงใหม่โอเคเดี๋ยวพาเด็กไปแม่กำปอง
เมื่อคืนหนูฝันร้ายเลย
ฝันร้ายเหรอ
ฝันว่ามีผีเด็กมาหลอก
ฮะ ผีเด็ก มาหลอก
โคตรน่ากลัว
จริงป่ะ
แต่ว่าหนูกลัวใช่ไหมหนูก็เลย search เขาบอกว่าดวงดี
ฮะ ฝันดีฝันดีหรือฝันร้ายเมื่อคืนฝันไป
ไม่มันเป็น มันฝันร้ายจริงพี่
ฝันร้ายเหรอคะ
แม่กำปองอยู่กรุงเทพค่ะฮะ อาจจะยังนะ
อุ๊ยมีใครให้กล่องเพิ่มเดี๋ยวนะ
น่ากลัวมากเลยรู้ป่ะ
พี่ต้นขอบคุณพี่ต้นนะครับ นิกกี้ออนเร็วมากพี่โก้ใช่ครับ ของพี่นิกกี้หนูเข้าไปดูยัง
คืออะไรคะ
เขาเอาภาพหนูมาลงด้วยนะ
คืออะไร
ของพี่นิกกี้ที่มาถ่ายวันนั้นที่หนูมา
ต้องลงที่ไหนครับ
อะ
แดง
ในบ้านแดงบ้านเขาอะบ้านแดงพี่นิกกี้อะ
เหนียวพี่มาจับตัวหนูเหนียว
ฮะ
ไม่ใช่
แปลกนะคุณผู้ชมเขาจับตัวหนูได้แต่หนูจับตัวเขาไม่ได้เป็นเพราะอะไร
ก็จับตัวหนูเหนียวพี่มาจับเดี๋ยวมันจะเปื้อนไง
ก็ตัดแล้วทำไมอ่ะ
ฝันร้ายกลายเป็นเด็กมันน่ากลัวมากเลยว่ามันเป็นเด็ก
จริงปะ
เด็กมาตาม
เดี๋ยวแย่จริงปะ
พี่มันโผล่ใส่หน้าหนูเลย
หรอ จริงปะเนี่ย
เล่าอะไรพี่ก็
มันยังไงไหนเอาเล่าให้ฟังดิ มันโผล่แพร่มไง
จำไม่ได้รู้แค่ว่ามันน่ากลัวก็สะดุ้งตื่น
สวัสดีครับ
ห้องเขาชื่ออะไรคะ
พี่อลิหัวเราะ
ห้องเขาชื่ออะไร
สงสาร อยากดูหนังแล้วนะฮะ1-2แมนยูนะครับ ไม่ไอคนนี้ก็ใส่เสื้อแมนยูอยู่นะ
แล้วพี่มีพี่เขาบอกว่าใส่เสื้อแมนยูที
นี่ก็ใส่เสื้อแมนยูอยู่นะ
เลยเอาไปใส่ ทำไมกล้องเขาสวยจัง
ข้างๆหนูก็ใส่เสื้อแมนยูอยู่นะ
อันนี้คือทีมงานเขาตัดใช่ไหมคะ คะพี่
จ๋า
ทีมงานเขาตัดเหรอ
ทีมงานเขาตัด
ใช่ไหม
อะไร
ทุกคลิปอะ ทำไมสีสวยจังกล้องเขา
กล้องเขาเหรอ
อืม หรือเขาไม่บอก
ก็เขาใช้กล้องไอ้นี่ไง สวัสดีครับพี่เจ้าโอ กล้องโปรกล้องพวกแคนนอน
4 ทุ่มครึ่งคืนนี้ดูดาวหางตกนะครับหนูจะดูตั้งแต่ทุ่มกว่าที่เป็นหลังพระอาทิตย์
สี่ทุ่มครึ่งเหรอ
มันมีวันนี้มันมีสามอย่างนะมันมีทางช้างเผือกมันมีดาวหางที่เป็นฝุ่นจาก เศษฝุ่นของดาวหางฮัลเล่อะแล้วก็มีดาวอะไรอีกก็ไม่รู้ว่ามันตกไปแล้ว
จริงป่ะ
ใช่วันนี้มีสามอย่างเลย
ตอนกี่โมง
มันมีหลังพระอาทิตย์ตกไปแล้วอันหนึ่งค่ะแล้วก็มีเนี่ยที่มันจะถึง4 ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งเราไปดูด้วยกันไหมทุกคน
มันไม่เห็นมันมืดมันไม่ได้มืดแต่มันสว่างจ้า
เอามันก็เห็นนะหนู
พี่ว่าเห็นไหมมันสว่างขนาดนี้แต่ว่ามันไม่มีฝนน่าจะพอเห็นเลย
พี่โกบอยสวัสดีครับ พี่อัพใจส้มกันหรือยัง อย่าลืมอัพใจส้มนะพี่ ดูได้ทางไหน มันเห็นด้วยตาเปล่าไหมหนูอยากรู้ มันจะเห็นด้วยตาเปล่าไหมทุกคน กี่เดือนกุมภาที่ไม่ พี่ ไปกันต่อนี่เหรียญยังมีอยู่500กว่าคนเอาไป301เหรียญ บับก็ให้นี่ไป บับก็ให้ ใครได้ส่งใจส้มส่ง popular vote ส่งได้หมด นะฮะเพื่ออัพใจส้มกัน พี่สมบูรณ์ขอบคุณครับ
ตาเปล่าก็เห็น
ใครจะให้พี่บอย พี่บอยเปลี่ยนจากดอกกุหลาบเป็น popular vote ดีกว่า ทำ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  วันนั้นซื้อของไม่เป็นเลยให้ลูกสาวสั่งแทน อุ้ยขอบคุณมากพี่แอมขอบคุณมากๆครับ นั่นก็ได้ยอดเลยแหละ เดี๋ยวมันต้องมีมาปักหมุด ในช่องตัวเองด้วย หนูอย่าหยอดตาให้เบียร์
ไหน
เจอละ
วางไว้ตรงนั้นนะ
พี่ไมค์ด็อก ใจเท้านะพี่ไมค์ด็อกนะ
อีก2 นาที 4 ทุ่มครึ่ง ไป
เดี๋ยวเราไปดูกัน จะดูดาวหางมันมีปรากฏการณ์อะไรติดเครื่อง มันเป็นความรักที่ไม่ทิ้งกับสุข
ดาวหาง เลมอน ฝนดาวตกไอ
ฝนดาวตก
โอไลออนิก ทิศตะวันออก
ที่ตะวันออกเหรอ จริงป่ะ
โอไลออนิก
นี่เลยที่ตะวันออกนี่เลยเหรอเราเห็นแน่ๆ
มันเป็นเศษฝุ่น
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปไป ไป
ได้ทางคือ
ทุกคน
เห็นเหรอ
ไม่รู้ว่าเผื่อไว้
ยาว
หนูเอาขาตั้งกล้องมาดิ
ไม่ตกใจก็
นี่
ไหนอะทิศตะวันออกไม่รู้เลย
เนี่ยที่ตะวันออกเนี่ย
มันสว่างนะมันจะเห็นไหม
เห็นไหมจะเห็นไหม
ดาวยังไม่เห็นเลย หนูอยู่นี่หนูไม่เคยเห็นดาวเลย เป็นนี่ทางช้างเผือกไปไหน สว่างขนาดนี้ ไม่น่าจะเห็น
เห็นไหม เฮ้ยไงนี่ไงนี่ไงสายไฟเห็นปะ เห็นปะ เห็นสายฟ้าปะ
ดาวสักดวงยังไม่มี คืนที่ดาวเต็มฟ้าไหนวะดาว หนูชอบดูดาวมากเลยปะ
ฮะ
เมื่อก่อนหนูมีแอปดูดาวติดโทรศัพท์
จริงป่ะ
โอ้โหลบทิ้งเลย มันขึ้นเลยนะว่าดาวนี้เป็นดาวอะไร
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมนี่พี่ดาวอะไร ดาวหางทะเลไหม
มันเป็นเศษฝุ่น ดาวหางเล่เห็นอีกที61ป่ะ
ใช่ครับน้องใส่เสื้อแมนยูครับผม
เอ้ยไม่ใช่61ปีนี้ปีอะไร
ฮะ
ปีนี้ปีอะไรคะ
68
มา61แล้ว71มั้ย ไม่ใช่71
คือ
มัน ฮันเล่มันกี่ปีเห็น15
ฮะ
15 ปีเห็นทีใช่ปะ
อะไร
ไม่รู้
บ่นอะไรไม่รู้
มันไม่เห็นมันสว่างอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกเครื่องบิน